อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็เป็นวันที่ผมและก็น้องชายต้องไปกักตัวนะครับ ตอนนี้ก็อยู่บนรถของอนามัยนะครับ ที่เขามารับเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวผมจะอัปเดตนะครับว่าเริ่มต้นแบบไหนจนถึงสิ้นสุดวันที่ผมและก็น้องชายต้องกักตัวนะครับ คือบรรยากาศนะครับ ตอนนี้ก็อยู่หน้าอำเภอ กำลังรอรถมารับไปที่ระแงะเรา นี่ครับ มีคนที่พาลูกเล็กก็มีนะครับ ตอนนี้ก็อยู่บนรถนะครับ กำลังจะไป แม่ ตอนนี้ก็ กัน ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับ ตอนนี้ก็กำลังรอเรียกชื่ออยู่นะครับ นี่ ครับ เจ้าหน้าที่กำลังเรียกชื่ออยู่นะครับ Tidak air tiba aja. ตอนนี้เรากำลังซักประวัติอยู่นะครับ ครับ นี่คือบรรยากาศของค่ำคืนนี้นะครับ คืนแรกของผมนะครับ